ทหารไทยตำรวจไทยทำไมต้องยกอกอึบ ในยุคปัจจุบันหากเราเคยเห็นทหารแล้วก็ตำรวจไทยปฏิบัติท่าเคารพทุกคนก็คงเห็นท่ายกอกอึบพ่วงท้ายมาด้วยอย่างแน่นอนซึ่งจะเรียกว่าเป็น signature ของทหารแล้วก็ตำรวจไทยในยุคนี้ไปเลยก็ได้วันนี้ Valor Story อี พี ยี่สิบหก จะพาทุกท่านไปรู้จักแล้วก็ย้อนไปยังจุดเริ่มต้นของท่ายกอกอึบท่านี้กันครับ ท่ายกอกเนี่ยเป็นท่าที่ปฏิบัติหลังจากท่าเคารพเช่นท่าตรงท่าวันทยาหัตถ์ท่าวันทยาวุธรวมถึงท่าอื่นๆด้วยซึ่งเป็นท่าพระราชทานเพื่อให้กำลังพลเนี่ยอกผายไหล่ผึ่งหลังไม่ค่อมแล้วก็คางไม่เชิดขึ้นดูแล้ว smart สุดๆนั่นเองโดยในตอนแรกเนี่ยจะเรียกว่าเป็นท่าแก้เขินแต่ก็ปรับเปลี่ยนมาจนปัจจุบันเนี่ยถูกเรียกว่าท่าเสริมการแสดงความเคารพแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเรียกติดปากกันว่าท่ายกอกอึบเนื่องจากจะมีการออกคำสั่งว่ายกอกอึบนั่นเองครับ ท่ายกอกเนี่ยถูกนำมาให้ทหารบกไทยปฏิบัติครั้งแรกในปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในการเต้นฮอปและการฝึกซ้อมสวนสนามเพื่อไปสวนจริงในวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นวันกองทัพบกไทยนั่นเองโดยการซักซ้อมครั้งนั้นเนี่ยจัดขึ้นในกรมทหารราบที่ สิบเอ็ด โดยหน่วยที่เข้าร่วมการฝึกก็จะเป็นหน่วยรักษาพระองค์และหน่วยทหารในกรุงเทพนั่นเองซึ่งการฝึกซ้อมสวนสนามในครั้งนี้นอกจากจะเพิ่มท่ายกอกอึบเข้าไปแล้วยังมีการนำท่าหันที่ยกขาสูงแล้วตบเข้าหากันดังๆอีกด้วยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยท่าหันแบบนี้ก็ถูกยกเลิกไปครับเนื่องจากทหารบกไทยไม่ได้มีรูปร่างสูงใหญ่แบบฝรั่งทำให้พอปฏิบัติแล้วมันดูเงื้อง้าแปลกๆคล้ายชาลีแชปลินยังไงอย่างนั้นเลยบวกกับแถวสวนสนามเนี่ยกำลังพลต้องยืนใกล้ๆกันจึงลำบากในการที่ต้องยกขาสูงไปข้างๆเพราะจะทำให้หน้าเพื่อนเนี่ยหงายได้ง่ายๆครับซึ่งหลังจากจบการสวนสนามครั้งนี้เนี่ยก็มีการใช้ท่ายกอกอึบมากขึ้นโดยตอนแรกเนี่ยจะเป็นหน่วยรักษาพระองค์และขยายไปยังหน่วยปกติและก็หน่วยงานอื่นๆรวมถึงมีการฝึกให้โรงเรียนทหารและก็ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจในพื้นที่ต่างๆจนใช้งานกันทั้งประเทศแบบในปัจจุบันนั่นเองครับแล้วนอกจากท่ายกอกอึบที่เห็นกันทั่วไปแล้วเนี่ยยังมีท่าอึบอึบแล้วก็ท่าอื่นๆที่เพิ่มเติมเข้ามาด้วยนั่นเอง
จะสั่งปึ๊บปึ๊บ รู ปึ๊บปึ๊บ
ท่ายกอกอึบเนี่ยยังมีคำสั่งปรับเปลี่ยนการปฏิบัติไปมาอยู่ตลอดเวลาอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีคำสั่งให้ไม่ต้องมีการออกคำสั่งว่ายกอกอึบแต่เปลี่ยนให้ปฏิบัติแบบอัตโนมัติไปเลยแต่ต่อมาเนี่ยก็มีคำสั่งออกมาใหม่ให้ยกเลิกคำสั่งยกเลิกเมื่อกี้อีกทีนึงในอนาคตเนี่ยจะมีคำสั่งปรับเปลี่ยนท่ายกอกอึบในลักษณะไหนอีกบ้างก็ต้องรอดูกันต่อไปครับทุกคนคิดเห็นยังไงกับการยกอกอึบก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ของทุกคนคือกำลังใจให้เราพัฒนาคอนเทนต์แบบเบิ่มๆต่อไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ นอกจากจะทำคอนเทนต์หนุกๆแล้ว พวกเรา Valor Tactical ยังเป็นร้านค้าที่นำเข้าและจำหน่ายอุปกรณ์ทางทหารจากแบรนด์ชั้นนำระดับโลกโลกโลกทั้งอเมริกาและประเทศชั้นนำในยุโรปสนใจเข้ามาดูร้านค้าได้ที่สตรีวิทยาสองซอยยี่สิบสามหรือเลือกดูสินค้าทางออนไลน์ได้ทุกช่องทางเดี๋ยวผมแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ด้านล่างนะจ๊ะหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ subscribe ให้พวกเราด้วยคอนเทนต์ที่ทำด้วยความตั้งใจก็ต้องทำแล้วทำอยู่ทำต่อสิครับ